มาแล้ว
关门中，电梯关门。
Door closing.
关门中，电梯关门。
Door closing.
六楼到了，六楼到了。
Sixth floor.
现在下楼，这马落楼。
Going down.
关门中，电梯关门。
Door closing.
一楼到了，一楼到了。
First floor.
开门中，电梯开门。
Door opening.
ชมบรรยากาศตอนเช้าครับ
就好了。
นี่นี่สปาแล้วมั้ง
我要洗澡，那这个拿给他就好，拿给他看就好了。
เอ่อ
哦，第三区，
一楼一楼
对对。夹菜要戴口罩，夹菜。
พาไปกินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
那你上去就好了。
好，
好。
上去。你好。อาหารบุฟเฟ่ครับ หลายอย่างหลายแนวครับ เลือกกินเอาเลย มีอาหารน่ากินมากมายหลายอย่างโอ้ ดูดูดู มีหลายอย่างนะครับมีทั้ง อาหารแบบฝรั่งพี่น้องอาหารแบบฝรั่งก็มีครับ เป็นมันฝรั่ง ทอดกรอบ ก็ มันแก้วทอดมันผัดปลา เนื้อ ครับหลายอย่างหลายแนวครับหาเรียกหากินเอาไข่นะครับบุฟเฟ่ครับตามสบายนะครับ มี จำพวกอาหารเกาหลีนะครับกิมจิ เป็นอาหารกิมจิ กิมจิประเภทต่างๆครับว่าจะเป็นแตงหรือผักกาด ครับกิมจิ มีข้าว ตักข้าวตักอะไร แล้วก็มีสลัดครับจำพวก ของหวานสลัดก็มีนะครับ แล้วก็ จะเป็นทาง ซาลาเปานะครับซาลาเปาก็มีนะครับเป็นอาหาร 早安早上吃什么
小笼包跟馒头。
早上吃什么
嗯。
馒头
馒头。
馒头对不对？好，堂哥呢？哦，
啊，你吃了没？
还没还没，哥这些在哪边？
你先吃啊。
好好。ครับ เมื่อเราหาได้แล้วเราก็ รับประทานเลยพี่น้องมากินเลยครับมากินด้วยกันครับ ตาต้า早安早上吃什么？面，吃面，炒面。阿峰，你好，
你好。
这个是 YouTube YouTuber YouTuber，好是吗？帅哥啊，อันนี้คือเพื่อนร่วมงานนะครับอันนี้คือหัวหน้าครับเพื่อนร่วมงาน นี่คือสือเราต้า หรือต้าเจียหมอ นี่คือเพิ่งโย
辉哥呢？
那个是包เลย
哦，
อ่าเขามากินพี่น้องวันนี้มากินน้ำกันครับ
辉哥吃饱了，辉哥没有救。
ครับตอนนี้ครับก็กิน พากันกินกำลังอิ่มครับอิ่มแล้วครับ วันนี้ก็จะได้พากันไปเที่ยวทะเลนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โรงแรม ร้านอาหารนะครับมันจะมีทะเล อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ กินแล้วก็จะมีคนมาเก็บให้อย่างดีครับ มีพนักงานมาเก็บ ของ
哎，他还有需要，我去找，谢谢。还是我刚刚应该问说，是我们的人不需要吗？还是这个不需要？如果是人的话，可以收走，还是人不要？
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกันครับ ลมลมลม บรรยากาศเย็นดีครับ โอ้ ตอนเช้าสวย สวยมากเลย เฮียโยเซียอีมา อีเดียนเตียน โอ้ ไทฟงไหน เมื่อคืนนี้เรานอนตรงนี้ครับ นอนอยู่ชายทะเลเลย เป็นวิวที่สวยครับพี่น้อง สวยมากๆเลยล่ะ อืม
等一下要去哪里？
มาดิ
九点。
อ๋อ
对，
车子在那边对不对？
车子在这里。
我们走路那边。
对，走路走路过去，然后等一下走走路。
嗯，好。วันนี้ลมแห้งครับ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับวันนี้ เราจะอยู่ที่นี่อีกสองวันครับ สองมือ สีมิตรน้ำกับ ภูนะครับ เขาสิสร้าง กำแพงกั้น ขึ้นนะครับ เพื่อให้ พวกที่มาท่องเที่ยวนะครับ ได้เล่นน้ำทะเลมองนี่แบบคลื่นบ่แห้งนะครับ ทางโน้นคลื่นแห้งมากๆเลย ไปดูตรงที่คลื่นลมแรงนะครับ อ่าสวยสวย สวยดีสวยดี เจ้าเจ้าเพียร เจ้าเพียรมา อู้ คลื่นแรง โอ้โห ขึ้นหนึ่งถึงสองเมตรนะครับวันนี้ แห้งขนาดครับ อืมฮึอืมฮึ ดูครับดู ดูคลื่นครับแรงมากครับโอ้โห เรือลำหนึ่งกำลังเข้าฝั่งครับ อาจอยากไล่แสงลมเด้อพี่น้อง ลมแห้งไรครับ นี่แหละครับคือธรรมชาติ ที่เป็นตาย่าน สวยงามและน่ากลัวนะครับ ก็คือธรรมชาติ นี่ครับเขาทำแนว กั้นตะฟังนะครับ ฝั่งทะเลนะครับ เพราะแถวนี้น้ำมันแห้ง เขาทำเป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นกำแพงกั้นอย่างดีเลย แต่ครับตอนบ่ายเราจะไปเที่ยวทั้งพุทธแล้วครับผม ไปถ่ายรูป แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อครับขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกด อ่าไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อครับกดติดตามให้นะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีคลิปสวยๆงามๆนะครับก็สิมา นำเสนอให้ได้รับชมกันใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ